ผู้หญิงง่ายกว่าเดิมค่ะ หลังตรงลงดิ่งนั่งเสร็จแล้วปุ๊บเข่าชิดตะตุ่มชิดเอามือประสานกันแบบนี้ แค่นี้เลยค่ะ เราไม่ต้องขยับขาออกไม่ต้องค่ะ เราเอาแค่นี้ค่ะเพราะเราต้องนั่งให้สุภาพโอเคไหมอันนี้คือท่าง่ายสุดเอาแค่ท่านี้พอ จริงๆอ่ะมันมีท่านั่งแบบเก็บขาท่านั่งไขว่ห้างเอียงเพื่อให้ขายาว อะไรอีกเยอะเลยโอเคไหมฮะโอเคไหมโอเคไหม ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับป้ายของแบบ NEC D Prom อะไรสักอย่างเนาะฮะถ้าไปเจอป้ายอะไรอย่างเงี้ยอยากถ่ายคู่อะสมมติถ้ามีป้ายอยู่สมมติตรงนี้ก็เก้าอี้เนาะแล้วท่านไปยืนถ่ายท่านยืนแบบนี้ค่ะ เหมือนถ่ายเหมือนมีใครนั่งอยู่นะคะเนาะมันดูหลอนมากเลย ถ้าอยากถ่ายรูปให้เป็นนะคะ ถ่ายรูปกับอะไรต้องมีจุดเชื่อมต่อเนาะถ่ายรูปกับเก้าอี้สมมติยืนข้างนี้นะคะ ถ่ายรูปกับเก้าอี้ถ้าต้องมีการจับเก้าอี้หน่อยหนึ่ง step ต้องมีการเชื่อมต่อห้อยขา10 โมงบ่าย 2เห็นไหม10 โมงบ่าย 2ยืดแขนยืดแขนของนาฬิกาออกไปได้ ยืดเข็มได้ ยืดไปยาวๆขาท่านก็จะดูยาว โอเคไหมคะ รองเท้าปลายแหลม รองเท้าปลายแหลมต่อหน้าเท้าหน้าเท้าต่อขา ขาต่อตัวตัวต่อแขนตัวท่านยาวเลยค่ะ โอเคไหมถ้าจะตัดกางเกงหนึ่งตัวนี่ท่านตัดกางเกงแบบที่มีคลิปข้างหน้าแบบนี้ก็จะช่วยดึงสายตาได้ ขาท่านจะดูยาวขึ้นและท่านจะดูตัวสูงขึ้น โอเคไหมคะโอเคไหมโอเคไหมกางเกงที่มันเป็นเดฟมากเกินไปแล้วขาลอย มันจะมีความแบบไม่แพงอยู่เนาะพยายามหากางเกงแบบขาใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะถ้าแบบใหญ่มากไม่ได้เลยเดี๋ยวจะเป็นตุ่มอ่ะก็เป็นกระบอกเล็กลงไปหน่อย แต่อย่าเป็นเดฟมาก เพราะมันจะแพงไม่เท่าขาใหญ่ โอเคไหมคะโอเคไหมโอเคไหมถ้าท่านใส่เสื้อโปโล เสื้อโปโลผู้หญิงใส่ให้สวยยากมากเลย แต่ถ้าอนาคตท่านมีธุรกิจของท่าน แล้วท่านอยากทำเป็นเสื้อทีมเนาะแล้วทำเป็นเสื้อโปโล เสื้อโปโลคุณผู้หญิงใส่สวยลำบากมาก ถ้าอยากใส่ให้สวย ท่านต้องบอกพนักงานที่เป็นผู้หญิงว่าให้ใส่เป็นกางเกงเอวสูง แล้วเอาเสื้อโปโลเข้าในกางเกง จากนั้นให้มัดผมให้สูง โอเคไหมคะ เสื้อโปโลเป็นเสื้อมีปก หรือเสื้อสูทท่านมีปก ถ้าเสื้อท่านมีปกคุณผู้หญิงนะคะ เสื้อท่านมีปกเป็นเชิ้ตเป็นสูทหรือเป็นอะไรก็ตามเนาะแล้วท่านคอสั้นนะคะ อย่าปล่อยผมมาปกคอ เพราะถ้าปล่อยผมปกคอท่านจะมีแค่คางและไหล่เลย ท่านจะไม่มีคอโอเคไหมดังนั้นถ้าอยากบางคนเซ็กซี่จากคอนะคะ ผู้ชายก็มองผู้หญิงเซ็กซี่มองจากว่าคอยาวหรือเปล่าใช่ไหมแต่เนี้ยคอยาวไม่ชอบ เวลาใส่เครื่องประดับพี่เซย่าอ้อยใส่แต่ต้มหูไม่ใส่สร้อย เพราะถ้าใส่สร้อยจะดึงสายตาให้ดูคอยาว ต้มหูที่เลือกใส่คุณผู้หญิงนะคะ แนะนำว่าให้ใส่เป็นต้มหูเป็นแป้น แป้นนะไม่ต้องแพงไม่ต้องแบบมียี่ห้ออะไรมากมายหรอก20 บาทก็ซื้อได้ เป็นเพชรเล็ก ๆ หรือต้มหูเม็ดเล็กๆคลาสสิกดูแพงเนาะไม่อยากให้ใส่ระย้าเพราะอะไรคะระย้ามันจะมาบังช่วงคอ แล้วปกเสื้อตั้งขึ้น คอก็จะหาย โโอเคไหมดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ช่วงคอยาวขึ้นได้คือมัดผมผู้หญิงนะ แล้วผู้หญิงเนี่ยมัดผมต่ำๆก็ยังสวยเลย มัดผมต่ำๆแสกกลางปาดเจลเนาะห้ามให้มีไรผมโผล่ขึ้นมา แค่นี้ก็สวยแล้ว ไรผมโผล่ขึ้นมาทำยังไงใส่เจลได้ ถ้าใส่เจลไม่ได้อยากพกเป็นมาสคาร่าแบบใสเซเว่นขาย 49 บาทก็มี เอาไว้ปาดเป็นไรผมที่มันโผล่ขึ้นมา โอเคไหมคะ ฟังทันไหมคะ เนาะ